ค่ะ
เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะ ก่อนเป็นนี่คือแบบว่าเซเลยอีกข้างหนึ่งตอนนี้เดิน
เซเลยมันไปเลยน่ะ
อืม เดินได้สบายแล้ว
ปลายปลอเลย
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกอยู่กับลูกค้านะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่มีอาการนะคะ ปลายประสาทอักเสบ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
นางเยี่ยมอินทมาศจ้ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์พื้นที่ของบ้านลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ คุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสอง
หกสิบสองนะคะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ว่าตอนที่มีอาการการยังไงบ้างคะ
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
เป็นมากี่ปีคะ
ไอเป็นตัวนี้อันนี้ประสาทนี้หนึ่งปีแล้ว
ค่ะ
รักษามาหนึ่งปี
ค่ะ
มันเพิ่งฟื้นฟื้นก็ฟื้นยังไงดอกฟื้นตามันยังหยอดตาอยู่เลยหนึ่งปีน่ะ
ค่ะ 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 ช่วงที่เป็นนี่คือว่าเอ่อขาอ่อนแรง
แต่ จ้ะอ่อนแรง
อ่า แล้วสายตาพร่ามัวด้วย
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะก็ไปหาหมอจ้ะ
ค่ะ
หมดเกือบแสนแล้วเนี่ย
โอ้หมดเกือบแสนแล้ว
จ้ะก็มันก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้ว
แต่นี่มาอ่อนล้าเลยเนี่ยนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหนวัดว่าก็ไม่กล้าไปแค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะ
อืม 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 ค่ะ คือเดินไม่ได้
เดินได้แต่กลัวมันล้ม
อ๋อ ก็คือว่าแขนขาอ่อนแรง
จ้ะ
เราไม่มั่นใจในการที่เราจะเดิน
ก้าวแค่ เก้าสองเก้ามันก็ล้มแล้ว บีบนวดไปมันก็คลี่ขึ้นที่รัฐ
อืม ค่ะ มีเอ่อคุณพี่มาแนะนำใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้
ก็รู้สึกว่ามันสดใส กินไปจ้ะ
สดใส อืม หมายถึงว่าอาการที่เราแบบแขนขาอ่อนแรงเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะ
แข็งแรงดีขึ้นนะคะ
จ้ะ
จากที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถเดินได้ตอนนี้เดินได้แล้ว มั่นใจเลยใช่ไหมคะ
มั่นใจเลย
อืม เดี๋ยวลองให้เดินดูให้หน่อย ให้ให้เดินให้ดูให้หน่อยได้ไหมคะว่า จากที่เราเดินไม่ได้ เรียกได้ว่านะคะ จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะ ตอนนี้เห็นบอกว่าไปวัดไปวา
จ้ะปกติ
ปกติแล้ว เห็นบอกว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยมาถามกันหลายคน
โอ้ยไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
อืม ค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็น
เพราะเพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะ
อ๋อ
เขารู้ว่าเป็น
จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดเอ่อเซลล์ประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ย คุณป้ามั่นใจแค่ไหนคะ เล่าให้ท่านผู้ชมนิดฟังนิดนึงค่ะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเนาะ
เพราะมันดีขึ้น
อืมดีขึ้น
จ้ะ
เราได้สุขภาพกลับคืนมาไหมคะ
จ้ะ
เห็นคุณป้าบอกว่าเหมือนได้เกิดใหม่ใช่ไหม
เหมือนเกิดใหม่
อืม ค่ะตอนนี้แค่
ก่อนหน้าตามันดำคล้ำเครียดเลยอันนี้มันสว่างตัวเนี่ยหน้าตามันใสหน่อยตัวแต่ก่อนมันดำปื้อเลยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้ทั้งหมดเลย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีสิบให้ทั้งสิบคะแนนเลยนะคะ
ให้ทั้งหมดเลย
ใครที่มีอาการแบบนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะ
จ้ะ
ว่าท่านจะได้สุขภาพกลับคืนมาแน่นอนใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
คุ้ม
คุ้มไหม แพงไหมคะ กับสินค้าตัวนี้
ไม่แพง
อืมเพื่อ
เพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
อ่า ค่ะ
จ้ะ
เรียกได้ว่าที่อื่นก็หมดเยอะกว่านี้นะคะ
จ้ะ หมดเยอะจ้ะ
เพียงแค่นี้คุณป้าบอกว่าไม่แพงเนาะ
จ้ะไม่แพง
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นเสียงความประทับใจจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เคยมีอาการนะคะ
จ้ะ
แขนขาอ่อนแรงสายตาพร่ามัวนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ทุกวิถีทางและหมดไปเป็นเกือบแสนไม่ดีขึ้น
จ้ะ จ้ะเกือบแสนแล้ว
เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยมาทางนี้ค่ะ
ชื่อมิ้นค่ะ อายุยี่สิบหก
คุณ
ปีค่ะ
อืมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ตอนนี้บุ๊กอยู่กับน้องมิ้นนะคะ ขออนุญาตเรียกน้องมิ้นนะคะอายุยังน้อยแต่ว่ามีปัญหาสุขภาพแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
น้องมิ้นมีอาการยังไงบ้าง
ก็มีเลือดจางนะคะแล้วก็มีความดันเบาหวาน
ค่ะ
แล้วไขมันในเลือดสูงค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่ามีครบเลยนะคะ ไขมันในเลือดสูงซึ่งเป็นอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะ ไขมันในเลือดสูงก็จะทำให้มีอาการภาวะเวียนหัวบ้านหมุนเกิดขึ้น เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้
ใช่ค่ะ เป็นมานานแล้วค่ะ
ประมาณสักกี่ปีได้
เป็นโรคนี้ประมาณมาห้าปีแล้วค่ะ
เป็นมาห้าปีแล้ว
พอดีมีพี่เขาแนะนำมาค่ะ ให้ลองทานดู
อืมแล้วหลังจากที่เราได้ทานนะคะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้น
ใช่ค่ะ อาการดีขึ้นก็จากที่เหมือนเวียนหัวหน้ามืดอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนว่ารู้สึกดีขึ้น
อือหือ
เวลาเราลุกขึ้นเนี่ยเราก็เหมือนว่าลุกได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะที่ว่าอาการมันดีขึ้นเลย
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะ
แผงแรกนะหนึ่งแผงเนี่ยจะมีสิบเม็ดประมาณสิบเม็ดเท่านั้นเองเป็นมาห้าปีนะคะสิบเม็ดดีขึ้นเลยชัดเจนน้องมิ้นมั่นใจแค่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็มั่นใจมากเลยอาหารเสริมตัวไหนเลย แต่พอมาทานตัวนี้ก็เหมือนว่าดีขึ้นนะคะ
อืม
ไม่วูบไม่วูบบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ค่าเลือดเราดีขึ้นใช่อะค่ะ
อืม อ่าลดลงด้วยนะคะเรียกได้ว่าเราได้สุขภาพกลับคืนมา
ใช่ค่ะทานง่ายค่ะ
อืม
ปลอดปลอดภัยมากค่ะ
คะแนนน้องมิ้นให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆ
นี้นะคะบุ๊กอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อยู่ที่วัดบ้านสนสัทธารามนะคะตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อยู่กับเคสหลวงพ่อนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ แล้วมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้หลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะคะ ว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะ ชัดเจนยังไงคะนมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะหลวงพ่อชื่ออะไรคะ
ก็พระครูปลัดยานสุภกิจโจ
ค่ะ
สังกัดวัดสนสัทธาราม
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดปีนะคะก่อนทานผลิตภัณฑ์ เค โอ หลวงพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็มีอาการปวดหลังปวด
ค่ะ
สะโพกร้าวลงขาเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คะ
เออ รวมๆแล้วมันก็ห้าปีแล้วอ่ะ
โอ้นะคะมีอาการปวดชาร้าวลงขานะคะเป็นอาการมาห้าปีนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปเพียงแค่กี่กล่องคะสัมผัสความเปลี่ยนแปลงได้
ที่ทานไปแค่กล่องเดียว
ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะเนี่ยนะคะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะหลังทานค่ะดีขึ้นยังไงคะ
ก็ ก็มีอาการดีขึ้นรู้สึกว่าเดินได้อะหลังจากเดินไม่ได้ถึงร้อยเมตร
ค่ะ อืมค่ะ
แต่มาทุกวันนี้พอ นี่ก็เดินได้เป็นกิโล
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะหลังจาก
เป็นกิโล
อ๋อค่ะเดินไม่ได้นะคะปกติเดินไม่ได้เลยร้อยเมตรนี่คือเดินไม่ถึงแต่ทุกวันนี้หลังจากที่ทานแล้วเดินได้เป็นกิโลเห็นบอกว่าทุกวันนี้สามารถออกไปบิณฑบาตได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นนะคะผลลัพธ์ดีๆจากผลิตภัณฑ์
ไปทุกเช้า
เค โอ นะคะวันนี้เรามาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำเลยนะคะฝนตกนะคะ
อ่า
เอ่อก็วันนี้นะคะใครที่มีอาการนะคะดังกล่าวนะคะก็เปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เลยค่ะนะคะมั่นใจได้เลยนะคะอันนี้เป็นลูกค้าที่เป็นหลวงพ่อตัวจริงเสียงจริงนะคะก็มั่นใจเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้ดีจริง
ก็ให้ความมั่นใจคือว่าดี
ดีนะคะ
ยอมรับว่าเห็นผลดี
อ่านะคะก็ นี่ก็เป็นเสียงจากหลวงพ่อใครมีอาการดังกล่าวติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บุ๊กกับหลวงพ่อต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ